นี่กำลังใจก่อนเสริลิดบวกห้าฮะเสริลิดบวกห้าไป มักเชบวกสี่ก่อนไอ้เฮียติดลัสเซอร์ลิตจะติดไหมเนี่ยติดทีว่าเพี้ยงสีสวยเยี่ยม